กลับมาข่าวเช้าช่วงนี้นะคะมาดูความคืบหน้าคดีการยิงนายสมยศสุทางกูลค่ะซึ่งผู้ต้องหาหลังจากถูกจับกุมก็สารภาพนะคะว่าก่อเหตุเพื่อทดแทนบุญคุณโดยนำปืนไปทิ้งในแม่น้ำเจ้าพระยาไปฟังเสียงของผู้ต้องหากันค่ะ
ว่ามาทำไม
ทดแทนหนี้บุญคุณพี่ที่เขาโทรมาเรียกครับ
ทดแทนหนี้บุญคุณ
ครับ
บุญคุณอะไรอ่ะ คุณอะไร
เขาเก็บผมไปเลี้ยงดูมาครับ
เขาเคยเลี้ยงดูเรา
ครับผม
สรุปสรุปก็คือรับสารภาพ
ครับ
นะครับ
โดยจุดที่หนึ่งที่บริเวณลานจอดรถนะคะก็มีการนำตัวของนายพานุพงศ์รัศนามือปืนค่ะและนายชมชัยนรงค์ผู้ร่วมขบวนการสังหารนายสมยศสุทางกูลอดีตเจ้าของพระรามเก้าคาเฟ่นะคะไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพซึ่งอยู่บริเวณลานจอดรถหลังร้านเฮงหูฉลามถนนพัฒนาการซึ่งเป็นจุดที่นายพานุพงศ์มาดักรอนายสมยศบริเวณโต๊ะม้าหินจากนั้นก็เดินไปทางด้านหลังของนายสมยศค่ะซึ่งอยู่ห่างประมาณห้าสิบเมตรและใช้อาวุธปืนยิงนะคะแล้วก็ขึ้นรถจักรยานยนต์ที่มีนายหนูไม่ทราบชื่อและนามสกุลจริงเป็นผู้ขับ จากนั้นก็มุ่งหน้าไปยังถนนพัฒนาการค่ะโดยผู้ต้องหาทั้งสองคนนำรถจักรยานยนต์มาทิ้งไว้ที่ด้านหน้าอู่ซ่อมรถเนื่องจากรถจักรยานยนต์เสียแล้วก็ต่อขึ้นรถแท็กซี่ค่ะไปอีกสองป้ายรถเมล์แล้วก็เรียกรถจักรยานยนต์รับจ้างให้มารับแล้วก็ไปส่งบริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อประตูสี่ของสนามราชมังคลากีฬาสถาน ส่วนจุดที่สามค่ะบริเวณหน้าห้องน้ำภายในสนามราชมังคลากีฬาสถานซึ่งเป็นจุดที่นายชมนำเงินค่าจ้างก้อนแรก สามหมื่น บาทมาให้นายพานุพงศ์ และจุดสุดท้ายอยู่บริเวณด้านหน้าร้านสะดวกซื้อประตูสี่สนามราชมังคลากีฬาสถานก่อนย้ายหลบหนีกันไปหลังก่อเหตุสองวันผู้ต้องหานำปืนไปทิ้งบริเวณสะพานพระพระปิ่นเกล้าฝั่งถนนเอ่อเจ้าพระยานะคะล่าสุดนักประดาน้ำก็เร่งงมหาปืนขึ้นมาแต่ว่ายังไม่พบโดยเจ้าหน้าที่นำตัวผู้ต้องหาไปขอศาลจังหวัดพระโขนงฝากขังต่อไปค่ะ